ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี เทพๆมีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่น ของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วย ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หมดปัญหาการเติมเกมที่ยากแสนยาก Ucanpays เว็บไซต์บริการรับเติมเกม ใครที่กำลังจะเติมฟีฟ่าราคาถูกกว่าเติมเองได้เชลเยอะเติมง่ายเข้าเร็ว ใครๆก็เติมได้ นอกเหนือจากนี้ยังมีบริการอื่นอีกมากมาย ทั้งเติมเกมออนไลน์ชั้นนำ เช่น Valorant อาร์ โอ วี หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Ucanpays เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่คิดจะเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างครับไปร่วมสนุกกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับการรีวิวที่พี่รู้สึกว่ามันสนุกสนานที่สุดแล้วนะ กับปี Ln Legendary Number Legendary เลยนะ Legendary Number นั่นเองครับ ก็เป็นปีที่นักเตะแต่ละคนใส่เบอร์เสื้อที่มัน top form ที่สุดนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณดีจากน้องโอ๊ตด้วยแล้วกันครับ คือมันมีคนส่งข้อความมาในแฟนเพจพี่เยอะมากว่าพี่ปิง ปี Ln พี่ปิงรีวิวตัวนี้หน่อยครับ ตัวนี้หน่อยครับ ตัวนี้คือไม่อยากทำคลิปแยกไง อยากให้ดูเต็มๆ นี่เลยฮะ Ln Full Team ไปเลยครับ แปด ตำแหน่งนั่นเองครับ ก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาอาจจะต้องลด เอฟ พี นิดนึงก็อาจจะไม่มีนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดสำหรับใครที่มี ไอ ดี โหดๆหรือมีตัวโหดๆที่แบบว่าพี่ยังไม่เคยรีวิวเนี่ย สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามนะฮะนี่ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ฟรีแบบว่าไม่ได้คิดตังค์แน่นอนนะทุกคนปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยครับก็จะรีวิวตัวที่แบบว่าน่าจะ top top เกือบที่สุดแล้วนะอาจจะแบบบางตัวอาจจะหาไม่ได้อย่างโรนัลโด อาร์ ไน ชาวบุญกุลอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวกับจะมีคลิปแบบอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกองหน้าเนี่ยมันเป็นข้อคอรหาอยู่สองตัวนี้ระหว่างอันเดเชฟเชนโกกับ fernando torres ด้วยแล้วกันครับคือพี่ต้องบอกก่อนนะครับพี่จะบอกข้อดีข้อเสียต้นคลิปเสมอนะครับข้อดีของ fernando torres เนี่ยพี่รู้สึกว่าการหาช่องเนี่ยมันกลับมาแล้วคือถ้าใครจำได้คือตอนที่มันเป็นไอคอนสองแสนล้านเนี่ยอันนั้นคือมันหาช่องเก่งมาก อันนี้คือแบบเป็นรองจากไอคอนนิดนึงพี่ย้ำว่านิดนึงแล้วปีนี้เนี่ยพลังการยิงการยิงไกลมันดีขึ้นเยอะแบบโอ้โหเห็นได้ชัดในคลิปเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเลยนะว่าตอเรสมันพัฒนาขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งเลยนะครับ แล้วด้วยแบบว่านิสัยแบบ speed dribble มีอยู่แล้วนะแล้วไม่พูดถึงไม่ได้ครับอันเดเชฟเชนโกคือพี่ต้องบอกกันว่าในคลิปในไฮไลท์เนี่ยพี่เล่นทั้งสองตัวเลยนะครับ ซึ่งมันต้องมีคนถามอยู่แล้วแหละพี่ตัวไหนเก่งกว่ากัน อันนี้ถ้าพี่พูดแบบเป็นกลางนะ พี่ให้เชฟเชนโกมาแบบเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับสองเนี่ยที่พี่ให้ตอเลเพราะพี่ชอบตอเลเพราะพี่ชอบ liverpool นั่นเองครับเชฟเชนโกไอคอนเชฟเชนโก Ln เนี่ยพี่ว่าอาจจะแบบไม่ต่างอะไรคือตอนนี้ไอคอนมันยังไม่เข้านะครับสำหรับ ปี Ln ข้อดีเลยคือขนาดสองเท้าด้วยปกติเนี่ยเท้าซ้ายจะถนัดแค่สี่แล้วปีนี้เนี่ยเพิ่มพลัง power header เข้ามาด้วยครับแล้วคือเอาจริงเนี่ยหลายๆคนต้องถามว่าพี่ปิงเท้าซ้ายมันยิงได้ดีจริงๆไหมในคลิปมีให้ดูแน่นอนเป็นคนที่ยิงเท้าซ้ายได้แบบไม่ต่างจากเท้าขวาเลยสำหรับอันเดเชฟเชนโกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่แบบว่าน่าจับตามองแต่ว่าราคาก็ ต้องบอกว่ามันยังยังสูงอยู่นะก็รอผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ละกันครับราคาก็น่าจะร่วงลงมาประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าใครใจร้อนก็ซื้อได้เลยนะริมเส้นซ้ายขวาวันนี้คือเอาจริงเนี่ยคือมันเป็นกองหน้าทั้งหมดแต่คืออยากรีวิวพร้อมกันไงก็เลยแบบจับไปเล่นแบบว่าอองลีฝั่งซ้ายยูเซบิโอฝั่งฝั่งฝั่งขวาเลยนะครับมาดูที่นิสัยทั้งคู่ก่อนคือทั้งคู่เนี่ยเป็นกองหน้าที่แบบว่าเลี้ยงบอลดีมี speed dribble มี finish shot มีอะไรเงี้ยเป็นกองหน้าที่เล่นง่ายมากๆครับดูดิ speed dribble speed dribble technical dribble แล้วมี playmaker ด้วยคือยูเซบิโอนี่คือกับอองลีเป็นคนที่เปิดบอลดีเล่นดีด้วยนะครับสำหรับปีนี้ข้อเสียของยูเซบิโอเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแบบผมให้เรื่องความอึดมันแล้วกันนะเรื่องความอึดช่วงท้ายเกมหลังจากนาทีที่เจ็ดสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยรู้สึกว่า speed เขาเริ่มจะหมดนะหรือเป็นเพราะแท็กติกของพี่อันนี้ก็ไม่มั่นใจแล้วแต่คนเล่นแล้วกันแต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยหลังจากนาทีที่เจ็ดสิบห้าไปเนี่ยยูเซบิโออาจจะแบบว่าความอึดอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับย้ำว่านิดเดียวแล้วกันส่วนเรื่องการยิงความคล่องตัวเนี่ยย้ำว่าไปดูในไฮไลท์ต่อไปที่คุณจะได้ดูเลยดีกว่าครับสำหรับทางด้านเธียรี่องลีนะครับปีนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ปั่นได้ดีมากแล้วความเร็วความจัดจ้านคือแบบแทบไม่ต่างจากไอคอนเลยนะสำหรับสองตัวนี้คือเหมือนกับว่าใครอยากเล่นแบบตัวบวกแปดแบบเนี้ยแต่ไม่อยากเล่นไอคอนอย่างเงี้ยแนะนำว่าเป็นปีนี้ถ้าใครแบบเปิดได้แนะนำเก็บไว้ใช้นะครับโหดแน่นอนครับสำหรับเธียรี่องลีเนี่ยผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับค่าเปิดบอลครับเปิดบอลหนึ่งร้อยหกแต่ในคลิปทุกคนจะได้เห็นเลยว่าเป็นคนที่เปิดบอลโคตรดีเลยนะครับสำหรับเธียรี่องลีนะครับเปิดบอลดีเลี้ยงบอลได้นะครับข้อเสียเหมือนทุกปีเลยครับบางไปหน่อยครับสำหรับเธียรี่องลีนะเวลาโดนชนเนี่ยยูเซบิโอเนี่ยไม่ปลิวนะเนี่ยแข็งแกร่งน้อยกันแต่ปีนี้มันอาจจะแบบว่าแข็งแกร่งแล้วเวลาโดนเบียดอะไรอองลีมันจะปลิวนะครับแต่ว่าความเร็ว speed เนี่ยจีจาดแน่นอนครับแล้วก็มาพูดถึงตำแหน่งกลางรุกนะเป็นซีดินซีดานคือพี่ต้องบอกก่อนสำหรับซีดานเนี่ยใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยมันเป็นคนที่ เอฟ พี มันอาจจะแบบว่าเยอะนิดนึงแล้วกันครับไม่เยอะนิดนึงนะยี่สิบเจ็ดเลยครับแค่จะเกือบเยอะสุดในเกมนะครับแต่เป็นคนที่เลี้ยงบอลดีจ่ายบอลดีคือเอาง่ายๆคือตำแหน่งกลางรุกคือต้องให้เขาเลยอะเวลาเลี้ยงบอลอะไรไอ้ทุกคนคิดถึงโรนัลดินโญ่เลยใน FIFA Online สามแม่งอย่างนั้นเลยนะปุ๊บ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 การจ่ายบอล Ai ในการพัฒนากรอบเขตโทษในการยิงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะดีกว่าปี บี ที บี ดีกว่าปีแบบอ่า อี บี เอส อะไรเงี้ยคือมันเทียบเท่าไอคอนได้เลยนะเอาง่ายๆคือทุกปีที่เป็นแบบ Ln เนี่ยคือมันเทียบชั้นไอคอนได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับแล้วประจวบเหมาะกับมีพลัง swerve ด้วยในการส่งบอลทำให้ส่งบอลได้ดีขึ้นนั่นเองครับสำหรับซีนดีซีดานเนาะสำหรับคู่กองกลางวันนี้ผมใช้เป็นคนนี้เลยครับแฟรงค์ไลกาดกับรุดกุลิตเราพูดถึงทางแฟรงค์ไลกาดกันก่อนแล้วกันครับสำหรับแฟรงค์ไลกาดเนี่ยคือเป็นกลางรับธรรมชาติอยู่แล้วถ้าให้พูดถึงแฟรงค์ไลกาดพี่แนะนำนะครับเป็นตัวที่ Ai ในการเข้าบอลดีมากเดี๋ยวไฮไลท์ผมจะตัดให้ดูเลยนะครับคือพี่ไม่ได้บังคับนะเวลาแบบกองหน้าฝั่งนู้นเลี้ยงบอลมาอยู่ดีๆปุ๊บกุลิตแม่งก็แบบปุ๊บอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่ใช่ขออภัยไลกาดตัดบอลอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเป็นคนที่ยืนตำแหน่งในบริเวณแบบหน้ากรอบเขตโทษดีมากๆแล้วไม่ค่อยหลุดตำแหน่งครับสำหรับรุดกุลิตปีนี้ข้อเสียนะครับในความคิดพี่นะไม่ไม่ควรจับมันไปเล่น ซี ดี เอ็ม อันนี้ย้ำเลยนะครับห้ามเลยนะครับ ซี ดี เอ็ม คือไม่ได้เลยนะครับพี่รู้สึกว่าปีนี้กุลิตเนี่ยกลางรุกหรือหน้าเป้าไปเลยอันนี้จะตอบโจทย์กับการทำสกอร์มากสำหรับรุดกุลิตปีนี้นะครับแนะนำเลยนะครับใครที่เอากุลิตปีนี้มาเล่นกลางรับโหพี่บอกเลยว่า มันจะรีดศักยภาพของลูก Gullit ออกมาไม่ดีเลยนะอันนี้พี่คือความพี่เห็นส่วนตัวที่เล่นในไลน์นั่นเองนะครับถ้าใครอยากดูว่าไลน์ไหนก็ไลน์วันที่สิบเอ็ดนะครับลองไปย้อนดูแล้วกันนะครับเราพูดถึงกองหลังกันมั่งครับทุกคนก็ยังถามอยู่ว่าวิดิกมันเร็วขึ้นไหมพี่ปีนี้ก็ใช้คำว่าเป็นกองหลังที่วิ่งไม่เร็วแต่มันก้าวเท้ายาวดีกว่ามันเลยดูเหมือนช้าแต่ถามว่ามันเก่งไหมพี่รู้สึกว่ามันดักบอลดีพอๆไอคอนเลยอ่ะก็อย่างที่บอกคือแม่งก็เป็นก๊อปเกรด A จากไอคอนเลยมันเป็นคนที่แบบว่าแบบเหมือนกับเขาจะเรียกว่าไงอ่ะอ่านทางบอลอ่ะสำหรับเนวันยาวิดิกนะครับแล้วเป็นคนที่รู้สึกว่า Ai ในบริเวณกรอบเขตโทษเนี่ยมันจะเข้าบอลดีดีกว่าพวกปีแคปหรือแบบว่าบางจุดบางตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะดีกว่าปีตำนานเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับมัลดินี่เนี่ยข้อเสียเดียวที่ควรจะระวังเลยสำหรับการเล่นเปาโรมัลดินี่นะครับข้อเสียเดียวเลยนะระวังเสียจุดโทษเพราะเป็นคนที่เข้าปะทะรุนแรงมากย้ำว่ารุนแรงนะเห็นค่าปะทะแบบว่าวิดิกเยอะกว่าแต่พอมัลดินี่เนี่ยเข้าบอลแต่ละทีนี่แบบโอ้โหฝั่งนู้นปลิวเลยนะแล้วถ้าแบบว่ากองหน้าฝั่งนู้นแบบล้มง่ายๆนี่โอ้โหพี่บอกเลยว่ายับแน่นอนครับแล้วก็สองคนนี้การยืนตำแหน่งพี่บอกเลยว่าการยืนตำแหน่งดีมากแทบจะไม่หลุดตำแหน่งเลยนะครับแนะนำว่าอย่าเอาเขาวิ่งขึ้นไปนะครับอยู่ตำแหน่งกองหลังเราจะปลอดภัยมากๆนะครับอ่าก็ Ln ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวอื่นเนี่ยพี่ก็จะค่อยๆแบบว่าอัปเดตตัวอื่นๆไปด้วยแล้วกันไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วพาไปดูต่อแล้วกันครับถ้ามันยาวนะพี่ก็จะมี อี พี สองให้ดูแล้วกันไงฝากกดติดตามด้วยไว้เจอกันในไฮไลท์ข้างในเลยครับผมเฮ้ยแต่วิดีขายาวดีว่ะ มาไลกาด ไปครับอองลีโอ้โหอองลีโอ้โหอองลีอย่างไวอ่ะ เปิดมา ต่อเลสโอ้โห โอ้โหอองลีเปิดแล้วน่ะ เยส โอ้โหยิงอย่างนี้ ใครจะไปรับได้วะเนี่ย โอ้ย โอ้เต็มประตูเลยอะลูกเนี้ย ดูเปิดมาปุ๊บ โอ้โหแล้วแบบมันอยู่แบบตรงนี้เลยคู่เซนเตอร์พอดีเลยอะต่อเลส เอฟ เอ อะมันยังมีมุมแป๊กบ้างนะเมื่อกี้ ถือว่าได้เสียนะถือว่าได้เสียนะ ถือว่าได้เสียครับปึ๊บ ไปครับ ไปนะฮะ เปิดมาอีกอองลีไหลกาดโอ้โหอองลีเปิดโคตรดี What the hell เฮ้ยอองลีเปิดดีจัง เฮ้ยดูนี่บอลขึ้นจากฝั่งซ้ายจากอองลีแล้วดูอองลีเปิดแต่ละลูกดิเฮ็ดเค มึงเปิดดีเกินนะเพื่อนอองลีปีนี้ เฮ้ยมันเปิดดีจังวะอองลีเอาเห็นอะเฮ้ย เออ Ai ใหม่แล้วดูอองลีดูดิริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วดูขนาดเป็นคนที่ยิงไม่ดีอย่างไร้การอ่ะก็ยังแบบว่าชาร์จได้อ่ะลูกเนี้ย โอ้ เฮ้ยอองลีเปิดดีมากนะครับเนี่ยอองลี Ln เนี่ย ฮึบ ยิง โอ้ตอเลสก็ low shot ลูกนี้เข้าไปครับ Fernando Torres เย็ดเค ให้ลงได้กันแล้วตอเลสรู้สึกเฉิดฉายนะนี่คุณรู้สึกคุณจะเฉิดฉายเกินไปแล้วนะตอเลสนะ แต่อีกหนึ่งทิ้งแล้วหักข้อไปเลยครับโอ้แล้ว low shot แรงมากนะเนี่ยอองลีแต่อองลีอะเล่นริมเส้นถือว่าใช้ได้เลยอะ first touch มาแล้ว first touch มาแล้ว หุย อุ้ยลูกนี้แหมมันบอลมันติดเท้าเกินไปหน่อยแล้วขอบคุณบูทเนศด้วยนะโปเต้นะครับกลับมาเป็น member อีกครั้งนะสามเดือนขอบคุณมากครับโปเต้ขอบคุณมากครับนะใครที่แบบว่าเป็น member คือจะมีแบบว่ามีกลุ่มให้เข้ามี Discord ให้แบบดูบอลด้วยกันกับพี่นะครับเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับมา eusebio เปิดมาลูกนี้ ไหลกาด โอ้โหดูมอลดินี่โอ้โหมงชงแล้วมอลดินี่ดูมันยิงดิ นี่มันกองหลังจริงไหมเนี่ยนี่มันกองหลังจริงไหมเนี่ย ยิงโอ้โหยิงเดียวกองหน้าอีกไงเนี่ยดูดิดูมอลดินี่ยิงดิยิงเดียวกองหน้าบางคนอีกนะนั่นน่ะเอามาครับ eusebio มาครับ eusebio เปิดมา โอ้โหอย่าเรียกว่าเปิดดีกว่า <laughs> เปิดออกเลย eusebio โอ้โห eusebio อืม มา มอลดินี่ วิดิกวิดิกเออดักบอลก่อน ยังไงทักแฟนเพจ เฟซบุ๊กพี่มานะ ฮึบ ไปแล้วฮะ eusebio อุ้ย torres ln เน่งเน่งครับผมโอ้แฮตทริกอะ torres แฮตทริก โอ้ทำเล่นไปนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไลกาดมาที่ตอเลสครับ มาแล้วโอ้โห เชฟเชนโก้โอ้โหนี่ไงมันมาแล้วนี่ไงทุกคนใครกำลังถามว่าเชฟเชนโก้ยิงได้ไหมกับพี่ปิงเป็นไง ปาดเข้ามาอย่างสวยปรึ๊ดแต่จ่อๆอย่างนี้ไม่เข้าก็ไปเกิดใหม่ดีกว่า <laughs> ไม่เข้าก็ไปเกิดใหม่ดีกว่าลูกนี้ เนี่ยเนี่ยลูกนี้ถือว่าเออยิงดีโอเคคือเราต้องปรับกันนิดนึงคือตอนนี้ถ้าเล่นหน้าคู่อ่ะเชฟเชนโก้อ่ะรู้สึกว่าโอ้ทรงผมใหม่ด้วยนะ คือเชฟเชนโก้อ่ะต้องบอกกันแล้วว่าถ้าเล่นหน้าคู่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มันมากแนะนำว่าเล่นหน้าเป้าตัวเดียวเชฟเชนโก้อ่ะแต่ตอเลสเล่นหน้าคู่คือมึงเก่งเลยอ่ะสำหรับ Fernando Torres นะครับ ไปครับตอเลส ไปครับเชฟอองลี่ เปียงอู้เฮ้ยทำไมอองลีมันเปิดดีใช่ไหมเนี่ยแมตช์เมื่อกี้อองลีเปิดสองลูกแล้วอองลีเปิดดีนะดูดิแต่ลูกนี้พี่ยิงแรงไปหน่อยแต่อองลีเปิดดีมาก โอ้เนี่ยเนี่ยวิดิกวิดิก เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบว่าสไตล์แบบว่าก้าวเท้ายาวๆอ่ะมันจะแบบว่าไม่แบบวิ่งเร็วๆเงี้ยมันจะแบบก้าวเท้ายาวๆเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ย นี่เขาจะจิ้มเลยวิดิกวิดิก วิดิกวิดิกโอ้โหลูกากูกับมอรินี่ เออสวย ดักบอทอองลีฮะ อืม โอ้ ลงแฟงแรงกาดโอ้โหทำไมมันแข็งแกร่งจังวะน่ะชนปิวเลยเหรอ eusebio ยกไปให้เชฟเชนโก้ แตะไปเลย เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยแต่คือเห็นได้ชัดเลยเชฟเชนโก้คล่องเลยปีนี้แล้วแบบปึ๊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 บแล้วโดนตบกลับมา eusebio ยืนโล่งๆเลยอะ รายการมาที่เชฟเชนโก้ครับ eusebio เฮ้ยเอ้ยโอ้ยอุ้ย เชฟเชนโก้อองลีสวยครับสองเม็ดครับสองเม็ดเฮ้ยแต่เชฟเชนโก้แบบโอ้โอกาสจบมันดีนั่นในแบบว่า Ai การหาช่องแบบฟืบอย่างเงี้ยเฮ้ยถือว่าใช้ได้นะอองลีอ่ะอองลีก็วิ่งมาเติมได้แล้วก็เชฟเชนโก้ก็ถือว่า คือตอนเนี้ยเชฟเชนโก้เนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้นแล้วพี่แบบว่าปรับใหม่แท็กติกใหม่นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเลสแบบว่ามันจะเล่นดีผิดปกติแล้วเมื่อกี้ แต่ gullit ปีนี้พี่ว่าอยากให้มันไปเป็นแนวรุกมากกว่าถ้าเล่นแบบว่าเป็นแบบเกมรับพี่ว่า gullit ปีนี้อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์มากอะแต่ถ้าเล่นแบบรุกแล้ว gullit ปีนี้แม่งตอบโจทย์จัดๆเลยอะ มาเทเรียองลี มาอองลีเอ้ย เชฟเชนโก้ โอ้โหเป็นไง ขาซ้ายเชฟเชนโก้เนี่ยคือกูอยากยิงขาซ้ายมึงมานานแล้วเชฟเชนโก้เนี่ยปีเนี้ย มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนล็อกก่อนล็อกก่อน เปี้ยง ถือว่าเท้าซ้ายยิงได้ดีด้วยปีนี้ ถือว่าสมคำล่ำลืออ่ะ ฮึบ ไปแล้วอยู่ เปี้ยงครับไม่พลาดครับเชฟเชนโก้อะเอาละครับพอแบบว่าเครื่องมันติดดิเชฟเชนโก้เอาอีกแล้วครับเฮ้ยแต่พอเปลี่ยนซีดานลงมาเห็นไหมอย่างที่บอกคือถ้าเชฟเชนโก้เล่นหน้าเป้าตัวเดียวมันจะทำได้ดีไหมเมื่อตอนต้นคลิปคือเล่นแบบว่า เล่นคู่กับตอเลสมันเลยยังไม่ค่อยเก่งอ่ะเนี่ยแล้วดูดิเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยแล้วพอเล่นหน้าเป้าตัวเดียวนี้แบบ โอ้โหอยู่ดีหยุดวิ่งเฉยอะ eusebio อะหยุดวิ่งเฉย โอ้โหหยุดวิ่งเฉย ยิงโอ้โหจอยหยุดวิ่งเฉยเป็นอะไรเนี่ยจอยเป็นไร เมื่อกี้เห็นไหม eusebio ได้มันปุ๊บมันหยุดวิ่งกลับหลังมาอย่างเงี้ยโอ้โห เชฟเชนโก้ไปยิงไปเพื่อนโอ้โห งงเลยอ่ะจอยแบบ รายการเอ้ย อุ้ย ไปเอา eusebio eusebio โอ้โห eusebio ไปแล้วอืม โอ้โหยูเซโคตรไว โอ้เมื่อกี้เห็นมันซอยเท้าไหมเชฟเชนโก้แล้วดูไม่ใช่ eusebio ดูเห็นมันซอยเท้าไหมอ่ะ ไปแล้วครับอองลี โอ้โห ยูเซบิโอ โอ้โห ยูเซบิโอมันวิ่งไวขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน คือแตะปุ๊บไปเลยอ่ะ แล้วมันมีแบบว่า first touch จังหวะแรกอ่ะ แล้วแตะวิ่งไปเลยอ่ะ eusebio ln อ่ะ โหแล้วจบอย่างคมด้วยครับลูกนี้ครับ
All that we had, I'm rolling like water in the sea. The memories crashing into me.